โอ้ยมาแล้วทุกคนเอ่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจ๊มองสิกลับบ้านป้าแล้ว คิดถึงจังเลย คิดฮอดมาก
อย่ามองเมื่ออัน
เอาอากอยยังไม่ได้เมือเหรอ คิดถึง คิดถึงน้องมาก
ติดหิวสาวยัง
เอ่อ
พูดเป็นเล่นนายดู
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินปิ้งแค่ได้จะน้อยแมันวะ
อันเดี๋ยวคอยชิมาอันเอาช่องช่อง YouTube แล้วคอยชิมาถ่ายมันเด้อ
เอ อ ได้เลย
อย่าเปล่า
เออเออเออยัง โอ้ยได้เลยมาเอาเลยไหม
อ่า
โอ้ยคิดถึงน้องมาก
เป็นอะไรก่อน
ดีใจ หมดเลยยอกยอก
ว้า
คอยก็ยังบ่ได้เมื่อเพราะว่า
อ่ะ
สบายดีทุกคนคอยยังไม่ได้เมื่อเนาะเพราะว่า พอเจ็บตับกระทันหัน
อืม
หมดนั่นน่ะและแนวนี้
เมื่อวานนี้ว่าเมื่อแล้ววานนี้
เพราะว่าในเมื่อแล้ว
เดฟูได้ว่านะเมื่อแล้วอะไรเห็นว่าหวังว่าคราวนี้คงไม่ตกรถนะเมื่อสุก่อนนะตกรถ
เจ็บบ่
เออโธ่
เจ็บบ่
เจ็บหน่อยหนึ่ง
เจ็บ
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเหลือใจเดี๋ยวเพิ่นก็เลยมือจะเว้นเนอะนี่เมื่อแต่สามโมงเอออืมอย่าลืมของฝากกันแล้วกัน
บอกมา
ไปเมื่อไหร่บ่เนี่ย
ก็
เออเมื่อเมื่อสวรรค์เขตเนี่ยเวียงจันทร์นำบุตรจัดไป
เออ
ไปแม่
บัดนี้ บัดนี้ได้ยินแต่เสียงอันจิล้อแล้วบัดนี้นะลินดาก็บ่อยู่เด้อทุกคน
เมื่อยแล้วหลอด
ไอโฟนเอาแล้วเนี่ยอันโตอันโตกล้องกล้องน้อยๆกล้องคือกล้อง
ไม่ยัง กล่องน้อยๆไม่ยังวะอ่ะใช่เลยกล้องยังกล้องอยากก็กล้องข้างที่ห้องผมมานอน
ถ้าสั่งเองลิเนตเอโดถ้าสั่งเองขอให้มีความสุขกับผู้ดากนะ เออ เออ อย่ามือ อย่ามือ
ร้อนมาก ร้อน ร้อนจริงๆเอาไม่ใช่พระเหรอ
ค่ำบ่ฮะมาอายืมก่อนมา ขนาดผู้บ่าวเป้ผู้บ่าวยังเป้ได้ปะ
กล่อง
ซื้อเกือบเตะบงเตะบ้านให้เขาเนาะแบกเข้าแม่มันยามบ่มีเงินตอน
ว้าย
เพราะว่าอยู่ในโฆษณาบอกเขาแล้วก็เมื่อแบกเขาแม่ผู้บ่าวอยากได้เกิบเตะบ้าน <laughs> พ้นเคยเป้ยังมาบอก เคยเป้ผู้บ่าวมาบอก
ปีหมาปีแอ
เป้มาแล้วก็เป้ผ่อนค่าดาวน์รถให้เขา
เออคนขาดำรถ มันคือความรัก มันคือความหัก มันคือเอ่อ
ความหักช่วยงามเสมอนะ
ความหักที่บ ความหักที่บริสุทธิ์
เออบริสุทธิ์
หักเขาต้องปีเอ่อปีดาวรถปีหมา
หักครับ เออตะบิดไปมา
ปีเอ
เปแอ
เออ
สุดท้ายเขาบอกไอ้ดาวน์โหลดเป็นจากไหน
ไม่ไหว
เลิก
ไม่ไหวจนเศรษฐกิจแบบนี้มันบ่ไหวแห้ง
เออ เพราะว่าเขาแม่ก็หมดแล้วในเหล่าเนาะ
ไอ้สกี้เจ้าอันให้โครถเย็บทีมโหลด
มองออกมองมันจะเหยียบมาเบิร์ดเอง
มีแบบแบบว่ามีคน
น้ำยังไม่ได้อาบได้แต่เช้านี่ เมียปางเบิ่งขยะขยงเบิ่ง
บ๊ายบายหนอตอแหลมาก
พนันว่ากินแขกินแขบ่ได้กินจักเถื่อสุดท้ายได้กินห้ำแทนเนี่ยอัน
ตอนนี้เจมองกับเมิดแล้วนะทุกคน
เออ
อ่ะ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 วะตอนนี้อาเจมองกับเมิดแล้วนะทุกคนคือแบบคิดถึงมาก เออเพราะว่า
ยังแต่บักอาโก้ย
เพราะว่าเจมองอ่ะเมื่อประมาณอ่าจะโมงก่อน
เมื่อลายมือเติบ <laughs> เมื่อคืนนี้ซึ่งว่าผู้บ่าวเปิดน้ำไม่เบิ่งเนาะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวเปิดหามให้เบิ่งเวอร์เลย
หยอกหยอกหยอก
เออ
มันเป็นการหยอกกันแบบธรรมดาเดินนี่เด้ออย่าดราม่าเด้อ
อีกสองสามมื้อเพิ่นก็เมื่อเพิ่นก็มาเนาะทุกคนเพราะว่าเจมองเพิ่นเมื่อเอาเมื่อเอาอ่าอีเมล YouTube มาอย่างประมาณนี้แหละเพราะว่า
อืม
YouTube อะนะ
มีปัญหากันแต่เก่านะบอกง่ายๆซะ
เออ บ่แม่น YouTube แปลว่ามีปัญหาแปลว่าต้องได้เมื่อเอาอยู่เฮิรนอยู่คอมอยู่อย่างนั้นบ่แจ็คเออเดี๋ยว
เฮากับบ่จัก
ถ้าลืมติดตามนะทุกคนเดี๋ยวเจมองก็สิได้มาเฮ็ด YouTube คือเก่าแล้วเออไอเฮ็ด YouTube อย่างคือเก่า
แต่เบอร์โก้ยังบ่ได้เมื่อ
หลายๆคนก็บอกว่า โอ้ยคอมเมนต์ว่าเออเป็นอย่างเจมองคือบ่เห็นลงคลิปเศร้าเฮ็ด YouTube แล้วบ่ยังบ่ทันเศร้าเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันขี้ค้านนะ เดี๋ยวนี้มันดูแล้วมันเห็นสภาพเห็นสภาพเศรษฐกิจแบบนี้แล้วมันก็เลยดูเนาะเอออากอยดิสนะคือปยา
<laughs> รวยเลย อย่าเฮ็ด YouTube บ่ข่อยมัน
ยังเหลือแต่ฮะยังเหลือแต่สายผุนแบบนี้ทุกคน เพราะว่าลินดากับโบยูแบบนี้นะบักตากับโบยู
ข่อยยังมีภาระหลาย ไปซะ
ปาบูกับโบยูยังเหลือแต่สายฝนห้องเดียวโยนี่สายฝนคุ้มนี่ทุกคน
ไป อืม
สายฝนคุ้มเลยนี่
อืมใช้พ้นคือ
สามารถอ่าสามารถอ่านมา
เอเย็นขากบ
เออ สามารถมากินเหล้ากินมากินเบียร์น้ำกันได้นะทุกคนไผ่บ้างแมลงนะ
เฮากับแบบ
ต้องสลองปิ้งเคเราปะ
เฮากับมืออื่นจังเมื่อ ไปซื้อแขไป
เออซื้อเออซื้อแค่กินสองคนนี้
มันก็บ่คากเองเนาะขี้ขาน เฮ็ดหยัง
เหงาเลยเว้ยแมลงนี่คือสินอนแบบหลอนๆเลยแมลง
อืมนัดผู้บ่าวได้สายฝนแมลงเอ๊ะ
จะบ้าเหรอแต่ผมเป็นคนฮักเดียวใจเดียว
แม่นบ่
คือคืออาก้อยอัน
หักอลิตาคนเดียว
ฮักไอลิซ่าคนเดียวแหละ
คอยมันหักเดียวอยู่แล้ว เป็นยัง ดีใจบ่สิได้นอนทางใน
เออรถเจ้าอันบอนอันเพเอ่อมันต่ำต่ำบอนไหนก็
นี่เด้ออยู่ทางหน้านี่อยู่นี่ตำเขานี่เลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ออกหมดเลยวันนี้ฮะ
เออ เขาคอเอาได้นี่เขาจอดเอาได้นี่ได้นี่หักนี่
อ๋อ
เออ
นี่ฮักไหมวะ
คือกันอะไรกับเจ้าตอนนะ
บอรู้เขามันบุบเข้าในเลย
นี่เด้นี่นี่เห็นบ่นี่มันบุ่มเขาได้อันนี้บุ่มอันนี้ก็บุ่มเคาะไม่อะ
อันนี้เขาเคาะโอ้เคาะคักเนาะ
อืม
เขาเคาะได้ไงวะแบบมันบุ้มออกเลย
จ่าย จ่ายเงินยังบ่หมดเจอเขา <laughs> เสียสะ
แต่ว่าของเจ้ามันไม่ได้เป็นนักเพราะอะไรนะมัน
กับเออ
เท่าไหร่
มันหมอน้ำบ่ได้แตกอีหยังบ่ได้แตกเด้
ของคอยแตกหมดแล้วโมน้ำเนี่ย
เออของคอยแบบตั้มแบบตั้มมันกระแพงเฮือนเขานะคอยก็เจ็บเติบหน่อยนึงเนาะก็
โอ้เขาเคาะง่ายเขาเคาะโอเคโอเคได้เนาะ
โอเค
แล้วก็ข้าว่าสมมติว่ามันเคาะมาหรือมันสภาพมันแบบคือเก่านี่คือสิโอเคอยู่
คือเก่า
คือเก่าอ่ะ
อืม
มาแล้วเขาก็สิแต่งแต่งแต่งเลย
แต่งรถ
โอ้ยเขาสิแต่งแต่งใส่นั้นเลยทางหลังเขาสิใส่เขาสิใส่ล้อแม็ก
เออ
เออแต่งงามเลย
อันนี้รถไฟนี่
รถปกตา ก็มีแต่คนรวยอะนะอยู่ที่นี่อะ
รวยแต่คือ
เออ รวยมาก เพราะว่าปกติมันจะมีรถแบบสี่ห้าคันอยู่ฮันเออ
เฟอร์รารี่บ่ เฟอร์รารี่ปอปอเซ่อีหยังบ่เออ
ปอซีปอซี
เบนซ์บ่
เบนซ์เอ่อ
ว้าว
แล้วก็แม่งก็
จากกูเอาไปพุ่นแล้วเนาะอึกกระทึกลึกคือโคม
จากัว จากัวแล้วก็เลนโรเวอร์
ปะ ปะ
รถแบบนี้เขาบอกขี่แล้ว
เบิ่งเกิบใช้เกิบคนรวย นี่นี่อีแต่แต่ช่าง นี่เด้
อันนี้คือรถสายฝนนะทุกคน
ตำแหน่งอันนี้อันนี้คือรถประจำตำแหน่งของไอฝน
เออ
นี่รถคือประจำตำแหน่งของสายฝน
กับคนรวยเนาะ
แม่
ฝนก็บ่ต้องถือกอีกเห็นเบิ่งเบิ่งใส่ฝนขี่
แม่
เขาหนีหมดแล้วเวลายังเหลือแต่เฮ้าแล้ววันนี้น่ะ
เออ แม่
เออ
อุ้ยยังมีผู้อีกคนหนึ่งเด
โอ
ไผ
เอ้
ยังอยู่
ไผ
อ
ไผผล
เนาะ
ไผ
เอาคนเกาหลีเด้
เออเออ
คนเกาหลีเขามาอยู่ใหม่เด้
มาเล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 
คนมาเลเซีย
คนมาเลเซีย
อ้าวคนมาเลเซียจะคือคนนั้นแบบ คนจีนไปฉันเนาะ
จีนค่ะ
คนจีนลูกเขิงจีนเนาะ
เออจีนมาเลเซีย
ไม่ลูกลูกจีนเลยค่ะ
มีคนมาอยู่ใหม่แล้วทุกคนอยู่ห้องนี้เนาะเป็นโอปป้า
จีนเลยค่ะ
จีนเลย แต่ว่าเอาคือเป็นมาเล
แบบถือสัญชาติมาเลยพ่อแม่เป็น
เออ
แล้วเขาย้ายมาอยู่มาเลย
แต่ว่าแต่ว่าลาวเขาบ่ได้ แต่ว่าไทยเขาได้
เออ เนาะ
ก็พูดมื้อนั้นนั่นแหละคือว่าแม่นว่าเจ้าก็อยู่หัน
แมน
อ๋อเออวันนั้นก็ไปเจอเนาะอันนี้คือรถประจำตำแหน่งของเรา
นี่คือรถประจำตำแหน่งของไซฝนนะ
ยกล้อเบิ่งฮะ
ใช่
เสียดายบ่มีผู้ชายนอนแถวนี้เนาะ
มีอยู่พูนไปเลาะเบิ่งบ่
อยู่ใช่
ไปชนะครับขี่รถดีไปไป
ไป อยู่ใช่
มาเจ้าครับ ตอนนี้อ่าสมุนก็เอาก้อยกำลังขี่รถเลาะลิ้นนะทุกคน
เออ เราจะไปซื้อบ้านใหม่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านใหม่เนาะ
บ้านจัดสรรเด้อทุกคนที่ขายไปแต่ว่าเฮาก็ออกอัน วางแผนชีวิตไว้แล้วเด้ว่าสิซื้อบ้านใหม่เด้อยู่กับสาวอลิตาสองคน
เบิ่งไหมไป
คิดไปแล้วมีความสุข
ขี่รถไปเบิ่งลงเบิ่งบ้าน
ก็คนมันรวย
เบิ่งแต่อันขี่รถไปเบิ่งบ้านทุกคน
เบิ่งแต่งตู้ดิ
รถอาเจาะจะเบิ่งการแต่งตัวไปซื้อบ้าน
อันนี้ห้าบาทนะ
เออเออ นี่แหละ
เขาซื้อใหม่หมดบ่นี่
เออ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นบ้านจัดสรรเด้อทุกคน
ลังเท่าไหร่นี่
หลังละสองสามล้านบาทนี่นะบ่แพง
อันตอนเจ้าโฆษณาตอนนั้นบ่
บ่นะ
บ่ได้โคบ่
ฮะ
เออ ยังมีอยู่บ่นี่
มีผู้เอาขี่อ้อมไปพุ่นรถเดขี่เข้าไปนี่แล้วก็อ้อมไปพุ่น
ป้าคือหลายเนี่ยให้เป็นคน
อืม
ช่องเดียวกันเบิดนะเนาะ
เออ
อืมบาทลังนี่จักละอันนี้เออ
นี่บ้านหลังนี้
บ่เคยเขามาจ้าอันนี้เขาเฮ็ดใหม่แล้ว
อันนี้เขายังไม่ได้เห็นแล้ว
เออเอาหมดแล้วบ่นี่
เออมันก็มีแต่ซ้ำนี้แหละ
เอาหมดเลย
อืม
ในใช่ยัง
เดี๋ยวพระคุณเดี๋ยวซะเดี๋ยวพู
เออ โอ้หาบ่ได้สิไปทางไหนอันนี้
เอา
เออ
ตัดเลยขี่กับคืน
ไว้แต่แล้ว เออลังละล้านบาทสองล้านบาทเฮ้ยแต่ว่า
มันลังเธอกับบ่ฮอดติ
โอ้บ่หอดบ่เรือแล้ว ทางดินทางหยังเราอะ
อ่า
แต่สถานที่มันก็กว้างขวางคักดีเนาะ
เจ้าก็แต่งงานกับไอลิซ่าขึ้นมาเลิกเอาเลยหลังได้หลังได้
มันเศร้าเลยเด้มันบ่คักเลยมันเศร้าเลยหลัง
ฮะ เออ เขาก็เขาก็ อันนั้นรีโนเวทไหมเอ่ย
บ้านจัดสรรอันของคนไทยอะงามเนาะแม่นบ่เนาะเขาอยู่ไกลกันป้ามแบบป้ามงามอันนี้อันนี้เนาะโอ้มาบ้านจัดสรรแต่พ่อได้เห็นรถเขาขี่เขามาอยู่ในฝรั่งเนาะอันนี้ยังบ่ดิ
อ่า ยัง
ยังหมดบ่นี่
ยัง
มันก็